จีจี้กลัวโดดหอ หนูไม่ไหวหนูไม่ไหวอะพี่หนูไม่ไหวจริงๆอะพี่เอ้ยมันน่ากลัวพี่อะไม่ไหวอะพี่มันน่ากลัวพี่แม่แม่แม่คิดถึงแม่แม่แม่อยู่ไหน สวัสดีค่ะโมบาย บี เอ็น เค โฟร์ นะคะ จะรับบทชื่อบวกคาแรคเตอร์ค่ะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ จะเล่นในสาม สอง หนึ่ง action เฮ้ย คุณ คุณเนกอฟโฟร์นะคะ อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ โมบายบวก โมบายบวกนายกรเนี่ย อืม เดี๋ยวเราจะเด้งกันหมดนะ โมบายบวกนายกรเนี่ย เราจะแบบเราจะปลิวนะคะ ชื่อโฟกัสเป็นแม่ค้าขายลิป สวัสดีค่ะ ชื่อโฟกัสนะคะ วันนี้ก็จะมาขายลิปสติกนั่นเองค่ะ เห็นปากของโฟกัสไหมคะ น่ารักไหมคะ ใช่ค่ะ โฟกัสมาขายลิปนะคะ อื้อขายตรงจังเลย โฟกัสขายลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ซื้อได้นะคะ ซื้อได้นะคะ แตงโมจิกป้าข้างบ้านที่อวดลูกสอบติด คือยังไงอะ แตงโมใช่ไหม แตงโมเหรอ อ่า ลูกติดมหาลัยแล้วเหรอ ติดมอะไรอ่ะ อ๋อ ลูกฉันติด ติดมหาลัยกอไก่ อืม อืม ก็นิดนึง น่ะ แล้ว แล้วนี่เรียน เรียนจะจบหรือยังอ่ะ โอ้ยลูก ลูกป้าแตงโมเรียนจบแล้ว เรียนช้านิดนึงนะ ต้องขยันนิดนึงเนาะ โอ้ นั่นแหละ อืม <laughs> อะไรวะเนี่ย พี่โมเป็นคนเก๊กหล่อ คือพี่ <coughs> คือวันนี้พี่ว่าพี่เนี่ยคิ้วบากโซแบบเท่มากเลย <coughs> ไม่อยากจะพูดเลยมันแบบ ความเท่มันมันบังตา เออพี่โมเป็นไร <laughs> พี่โมสเลดติดคอเหรอ ชื่อจินตลาเป็นนักร้อง แตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆหวานๆถูกรับประทาน ถูกรับประทานอร่อยถูกอกถูกใจ ฉันร้องผิดไปเนี่ย เจ๊บิลลี่ขายไก่ย่าง สวัสดีจ้า ชื่อบิลลี่นะจ๊ะ เป็นไงนะจ๊ะ ชื่อนี่ import มาจาก แอล เอ เลย เหมือนไก่ย่างของบิลลี่เลย ไก่ย่างของบิลลี่เนี่ยลา import มาจาก แอล เอ เหมือนกัน อยากได้ไหมจ๊ะ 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 เดี๋ยวหากันนะจ๊ะ นี่จ้ะ import เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจบิลลี่จะส่งไปให้นะจ๊ะ รอรับนิดนึงนะ เพราะว่าแบบมัน import มาจาก แอล เอ เราแบบช่วงนี้โควิดนะไม่สามารถแบบไปได้ เราจะแบบส่งแบบบลูทูธนะ โอเค หนึ่งสองสามฟิว action cut โมบายเป็นโจร สวัสดีครับ ผมชื่อโมบายนะครับ คือผมเนี่ยแบบ ไม่อยากได้อะไรเลยครับ คือ คือ คือผมไม่อยากได้อะไรเลย ผม ผมแบบว่า ผมไม่อยากได้อะไรเลยครับ คือ คือ ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ เอ้ย ตำรวจมา ตำรวจมา <laughs> พี่เป้เกี่ยวกัดขายน้ำแข็งใส ใส่อะไร สามไส้สิบ สองไส้ห้าสิบ เอาอะไร ฮะ ตักน้อยๆหน่อย ตักเองเลย ไม่ว่างเห็นไหมเนี่ย ทำน้ำแข็งใสอยู่ รู้ไหม อืม อืม มากับใครเนี่ย มากับใคร มีตังค์หรือเปล่า ฮะ เอามาดูดิ อะ เอามาดู เออ นั่นแหละ ดีมากอ่ะ ตักเองเลย ไม่ว่าง นะ <laughs> หน้าได้ใช่ปะ หน้าต้องแบบ ทำอะไรอ่ะ นะครับ <laughs> อืม ราคากันเองน่ะ น่ะ สาม สามอันสิบ สองอันห้าสิบ ทำไมมีเรื่องเหรอฮะ ฮะ มีเรื่องกับเจ๊ปูเป้เหรอ ขายน้ำแข็งใสมาสิบปีแล้วไม่มีใครเคยเถียงเลยเนี่ย เป็นใครนะฮะ เถียงนะฮะ หืม <laughs> เหงาปะ หรือว่าขายเปียลาวา อ๋อ อันนั้น อันนั้นน้องโมบาย น้องโมบายซื้อเปียลาวา พี่แก้วอ่อนๆ ต้องเล่นเป็นหนู ตรึง <laughs> รู้ใช่ไหมว่ารักแก้ว <laughs> ทุกคนขยับมาทางซ้ายได้ไหมคะ เดี๋ยวคือ ใจจะได้ตรงกับแก้วอะค่ะ <laughs> ฉันโดนแน่เลย ฉันโดนแน่เลย ใส่ผมจ้า ใส่ผม ใส่ผม <laughs> ลุงสมชายชอบเลิกลากเวลาขึ้นรถไฟ <laughs> สวัสดีครับ เอ่อ ไป หัวลำโพง <laughs> หัวลำโพง หัวลำโพงครับ อ่า เอ่อ ผม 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 เอ่อ อืม เอ่อ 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 เอาใหม่เอาใหม่ เออขอโทษครับผมขอโทษครับคือ คือผมไม่เคยขึ้นขึ้นรถเอ่อ รถไฟอะครับ โอ้ยเนอะเออขอผมขอโทษครับ เอออืมตั้งไงดีเนี่ยอืมเออโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ เออ เออตั๋วเท่าไหร่นะครับขึ้นรถเมล์ห้าสิบอ๋อห้าสิบ เอ่อนะ อ่า เอา เอาครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ครับ ชื่อเติ้ลชอบนอนตลอดเวลา สวัสดีครับผมชื่อเติ้ลนะครับ ครับวันนี้ผมก็แบบมาไลฟ์สดสวัสดีห้าร้อยสอง คนด้วยนะครับ เออผมชื่อเติ้ลนะครับยินดีที่ ขอโทษครับผม ผม ผมผม อ่าชื่อเติ้ลนะครับ ครับ ขอบคุณครับ คาดพอหลุดขอหลุดขอหลุด <laughs> นอนนอนหรือตาย <laughs> อย่างกับเวิร์กช็อป เฮ้ยสนุกสนุกหลับไปเกินก็เป็นคนชอบหลับไง ลุงวีเป็นเกมเมอร์แบกทีม ซ้ายขวาซ้ายหน่อยขวาหน่อยเอ้ยเชื่อวีเอ้ยเชื่อเราดิเอ้ยเอ้ยเราชื่ออะไรเนี่ยเราชื่อวีเราเรียกเราลุงวีนะเออซ้ายซ้ายไม่ไม่บวกปูเป้ไม่บวกปูเป้ถอยปูเป้ไม่อย่าอย่าบวกไม่พี่ผลักตีมอนก่อนเออเออเออเราสามสองแล้วค่อยบุกเฮ้ยทำไมไม่ตีคลิปเลยวะช่วยกันหน่อยดิวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า อย่าใจเย็นใจเย็นเย็นเออนั่นแหละเดี๋ยวไปก่อนขอไปก่อนขอเก็บแต้มก่อนเออเออเออชนะเอ้ยเอ้ย มิวสิกชอบดำน้ำ สวัสดีค่ะ ชื่อมิวสิกนะคะ ความใฝ่ฝันของมิวสิกเนี่ยก็คือการที่จะไปดำน้ำนะคะ คือมิวสิกเนี่ยฝึกซ้อมดำน้ำทุกวันเลยค่ะ คือสนุกมากเลยชอบชอบดำน้ำที่สุดแบบ มิวสิกชอบดำน้ำมากเลยค่ะ นี่ค่ะดำน้ำได้นานมากเลยนะคะ <laughs> พี่แก้วสายหวาน สวัสดีค่ะครูแก้วเองนะคะอ๋ออย่าเดินอย่าโดนตัวแก้วนะคะเดี๋ยวมดขึ้นค่ะแก้วเป็นสายหวาน ขอโทษนะคะอย่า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 เดินอย่าเดินอย่าเดินเข้ามาใกล้แก้วค่ะเออคือแก้ว แก้วตัวหวานมากค่ะแก้วเป็นสายหวานที่แบบมดเยอะมากอย่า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 เดินมาค่ะเดี๋ยวโอ๊ยอย่าเดินตามหลังมานะคะเพราะว่ามดมันต่อแถวมาตลอดเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเช็ดให้นะคะ ค่ะอย่าอย่าอย่าตามแก้วมานะคะมดเยอะค่ะมด <coughs> น้ำตาลเยอะแล้วค่ะใช่ค่ะ อ๋อได้กลิ่นอะไรเหรอคะอ๋อคือแก้วเดินแล้ว น้ำตาลมันหกอะค่ะพอดีเป็นคนหวานหวาน ขอโทษนะคะขอโทษนะคะเออเดี๋ยวเช็ดให้นะคะน้ำผึ้งของของแก้วเนี่ยค่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้จามแล้วน้ำผึ้งไหลเออขอโทษนะคะ <laughs> หวานจนมดขึ้นได้เหรอเบาหวานขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยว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  ทำไมชื่อแต่ละคนมันคุ้นๆเนี่ยฮะฮะเอาบุคคลสมมุติสิทำไมเอาบุคคลจริงมาล่ะฮะ จีจี้กลัวโดดหอหนูไม่ไหวหนูไม่ไหวอะพี่หนูไม่ไหวจริงๆอะพี่เอ้ยมันน่ากลัวพี่อะไม่ไหวอะพี่มันน่ากลัวพี่แม่แม่แม่คิดถึงแม่แม่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนกลัวเออเออ ไม่ไม่พี่ไม่ลงเองเดี๋ยวลงเองอย่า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 ผลักพี่อย่าผลักนะพี่อย่าผลักนะพี่อย่าผลักนะโอเคนะเดี๋ยวลงเองเดี๋ยวลงเองพี่นะอย่าผลักนะอย่าอย่าผลักนะไม่ไม่เอาพี่ กลัวกลัวไม่เอาพี่อย่าผลักเดี๋ยวลงเองเดี๋ยวลงเองเดี๋ยวลงเองพี่นะเดี๋ยวลงเองเดี๋ยวลงเอง ได้ได้ได้ไปแล้วนะพี่ไปแล้วนะพี่ไปแล้วนะไปแล้วนะมันจะตายไหมอ่ะมันไม่ตายไหมอ่ะหนึ่งสองสาม พี่เชอ พี่เชอหัวเราะพาหยุดไม่ได้ <laughs> เออ เออมัน น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหล ฮึบ ฮึบ น้ำตาจะไหลหูแดงปะหูแดงปะ อืม มันเป็นบุคคลสมมุติ เป็นบุคคลสมมุติ ไม่ใช่เรื่องจริงเป็นบุคคลสมมุติ ไม่มีไม่มีใครชื่อเชอปางไม่มีใครชื่อโมบายไม่มีใครชื่อน้ำหนึ่งไม่มีใครชื่อแก้วไม่มีใครชื่อปูเป้ไม่มีใครชื่อวีไม่มีใครชื่อจีจี้ ไม่มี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 ทั้งนั้นเลย โอเคโอเคนะ เรารู้กันแค่ห้าร้อยคนนี้นะโอเค โอเคนะ พอแล้วเหนื่อย <laughs> เป็นการที่เล่นแบบเรียลไทม์มากๆเลยนะคะ ก็คือเล่นกันใน live เลย <coughs> ไม่มีเลย ไม่มีเลย รู้กันแค่ห้าร้อยสามคนนะ ไม่รู้ ไม่มี <laughs>
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด